สวัสดีครับ สวัสดีพบกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆนะครับมาพบกับไม้มงคลอีกตัวนะครับ ไม้มงคลที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ เป็นไม้มงคลในกลุ่มของอโกลนีมานะครับไม้อโกลนีมานะครับ ปัจจุบันก็ได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีหลากหลายนะครับ ก็ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ ลวดลายโดดเด่นสวยๆทั้งนั้นเลยครับ อีกทั้งยังตั้งชื่อให้มีความเป็นมงคลนะครับ ชื่อไพเราะ อ่า ดังนั้นนะครับ ไม้ตัวนี้จึงเป็นที่เป้าหมายให้นักเล่นต้นไม้หามาสะสมกันนะครับ นี่ครับ อย่างต้นนี้นะครับ ชื่อเฮงเฮงเฮง อ่า ชื่อมีความหมายดีมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ สำหรับไม้ในกลุ่มอโกลนีมา อ่า ต้นนี้ที่ผมซื้อซื้อมาเลี้ยงนะครับ ชื่อว่าวาสนาพารวยนะครับ ลักษณะของอโกลนีมาต้นนี้นะครับ ก็พื้นใบเป็นสีเขียว มีสีชมพูแต้มรอบทั่วบริเวณใบนะครับ ตามด้วยขอบใบก็ยังเป็นสีชมพูนะครับ อ่า วาสนาพารวยนี้ก็สีสวยนะครับ สีสันสวย มีสีชมพูกับสีเขียว อ่า นี่ครับ เลี้ยงไว้ไม่นานมีใบเยอะเลย เดี๋ยววันนี้จะมาบอกสูตรดินปลูกให้ต้นไม้ต้นนี้นะครับ อ่า มีใบที่เยอะ มีหน่อขึ้นเยอะ อ่า สูตรดินปลูกของผมนะครับ ก็เป็นสูตรดินปลูกในอัตรา สี่สองหนึ่ง นะครับ สี่สองหนึ่ง คือเป็นดินร่วนนะครับ ดินร่วนที่เกิดจากการหมักใบไม้ หรือว่าเป็นดินหมักใบก้ามปู อันนี้ในอัตรา สี่ส่วนเลยนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้อัตราในสองส่วนนะครับ ก็เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ อ่า อาจจะเป็นสับเล็กก็ได้นะครับ ผ่านการแช่น้ำเพื่อเอา อ่ารสฝาดของกาบมะพร้าวสับออก ตัวที่สามนะครับ อัตราหนึ่งส่วนนะครับ ก็เป็นปุ๋ยคอกหมักนะครับ หรือว่าเป็นปุ๋ยขี้วัวเก่าๆนะครับ นำมามาผสม ส่วนอันนี้ใส่ในจำนวนกระถางละอ่าครึ่งช้อนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวเสริมเป็นออสโมโคสละลายช้านะครับ สูตรเสมอ สิบห้า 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 นะครับ อ่าสรุปแล้วนะครับ ดินปลูกอโกลนีมาใช้ในอัตราส่วน สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ก็คือดินใบก้ามปู สี่ ส่วน กาบมะพร้าวสับ สอง ส่วน ปุ๋ยคอกหมัก หนึ่ง ส่วน อ่าจำไว้เลยนะครับ สูตรนี้จะทำให้ ต้นอโกลนีมาที่เรานำมาปลูกนะครับ จะเติบโตอย่างสวยงาม และก็มีใบเยอะ มีหน่อเยอะแตกกอใหญ่นะครับ นี่ครับวันนี้ผมได้มาต้นหนึ่งนะครับ อ่าต้นนี้ก็มีชื่อว่า อ่าทรัพย์มงคลนะครับ ทรัพย์มงคลก็เป็นอโกลนีมาที่มีใบโดดเด่นอีกตัวนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนกระถางนะครับ พอดีซื้อมานะครับ ซื้อมาต้น ยี่สิบ บาทเองนะครับ เป็นไม้ใน กระถาง สาม นิ้วนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ ยี่สิบ บาทซื้อมา อ่าซึ่งวัสดุวัสดุการเพาะชำนะครับ ก็ดูๆแล้วก็ ที่ทางร้านเขาทำมานะครับ ก็เป็นขุยมะพร้าวอย่างเดียวนะครับ วัสดุเพาะชำของเขา อ่าน่าจะเป็นการชำยอดมานะครับ ดูจากโดยรวมแล้ว นี่ครับทรัพย์มงคล อ่าพื้นใบสวยมากนะครับ เป็นออกแนวคล้ายไม้ใบด่างเลยนะครับ สีแดงสีเขียว และก็สีชมพูในใบเดียวกันนะครับ นี่ครับต้นเล็กๆยังสวยขนาดนี้ ถ้าเลี้ยงให้ กอใหญ่ๆนะครับ จะสวยขนาดไหน วันนี้เปลี่ยนจากกระถาง สาม นิ้วเป็น หก นิ้วนะครับ อ่าก็ง่ายๆเลยครับ ซื้อมา ย้ำนะครับ ยี่สิบ บาทเองนะครับ เป็นไม้ที่มีราคาถูกมากนะครับ เราไม่ต้องเน้นต้นใหญ่นะครับ ซื้อมาเราเน้นต้นเล็กๆก็พอนะครับ แล้วนำมาผสมดินปลูก เลี้ยงเอาเองนะครับ เลี้ยงไม่นานนะครับ ก็จะได้กอใหญ่ดังต้นวาสนาพารวยที่ผมให้ดูไว้ต้นคลิปนะครับ ซึ่งใช้สูตรเดียวกัน รับรองนะครับ เพื่อนๆ หากเพื่อนๆได้ต้นอโกลนีมามานะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้ดินสูตรนี้เลยนะครับ รับรองนะครับ ผมปลูกมาแล้ว งดงามดีจริงนะครับ ส่วนการไว้นะการปลูกนะครับก็ปลูกในที่แสงแดดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ เป็นแสงแดดรำไร และก็การให้น้ำนะครับ ก็ให้น้ำทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปของคนรักเกษตรนะครับ